สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นานาสาระ Podcast ครับ ผมเจฟครับ
และดิฉันดาด้าค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เมื่อความโดดเดี่ยวคือความสำเร็จ การอยู่แบบสันโดษในอาณาจักรสัตว์ คือปกติเรามักจะนึกว่าสัตว์ส่วนใหญ่นี้ต้องอยู่รวมกันเป็นฝูงเป็นสังคมใช่ไหมครับ ถึงจะดี แต่จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเอ่อชื่อความสันโดษของสัตว์ กลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดเนี่ย จริง ๆ แล้วมีสัตว์หลายชนิดเลยนะที่การอยู่ลำพังกลับเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่ออาจจะสวนทางกับความรู้สึกเรานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมแล้วก็อย่างไรที่ความสันโดษเนี่ยกลายเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่น่าทึ่งในโลกของสัตว์ได้ค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดประเด็นด้วยแนวคิดที่ว่า การอยู่ลำพังเนี่ย มันไม่ใช่ข้อด้อยนะ
อืม
แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลย เพื่อความสำเร็จสำหรับสัตว์บางชนิด
ใช่ค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ต้องยกตัวอย่างสุดขั้วอันนี้เลย คือ หนูตุ่นตาบอดตะวันออกกลางค่ะ
อ๋อ หนูตุนตาบอด
ค่ะ คือเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่เลยนะ แทบทั้งหมดอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินที่ขุดเอง ลึกเหมือนกันนะคะกว่า สามสิบ เซน
โหลึกนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วเขาหวงถิ่นแบบรุนแรงมากๆเลย คือถ้ามีการบุกรุกเข้ามาเนี่ยเอ่อสู้กันถึงตายอย่างเดียวเลยค่ะ
โหดมาก
ค่ะ แล้วปฏิสัมพันธ์ก็น้อยมากๆ แม้แต่ตอนผสมพันธุ์นี่ก็น้อยสุดๆเลย
น้อยนี่ยังไงครับ หมายถึงว่า
คือตัวผู้เนี่ยต้องค่อยๆ ขุดอุโมงค์เข้าไปหาตัวเมีย ใช้เวลาหลายวันเลยนะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณด้วยการแบบทำแรงสั่นสะเทือน
อ๋อ ใช้การสั่นเอา
ใช่ค่ะ ถ้าตัวเมียยอมถึงจะได้ผสมพันธุ์กันแบบชั่วครู่เดียวจริง ๆนะคะ แล้วตัวผู้ก็รีบไปเลย ปิดอุโมงค์ทางเข้ากลับสู่โลกส่วนตัวทันที
หูฟังดูเป็นวิถีชีวิตที่โดดเดี่ยวจริง ๆ เลยนะ สวนทางกับภาพจำของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ที่เราคิดเลย
ใช่ค่ะ ต่างมากๆเลย
แต่มันไม่ใช่แค่หนูตุ่นตาบอดตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมครับ ที่เป็นแบบนี้เหมือนงานวิจัยบอกว่า
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กรณีพิเศษ
ครับ เหมือนข้อมูลบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตั้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ใช้ชีวิตสันโดษเป็นหลัก
ค่ะ จากที่ศึกษามานะคะ ก็ประมาณนั้นเลย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ชีวิตแบบนี้ หากินคนเดียวนอนคนเดียว ล่าเหยื่อคนเดียว
อย่างเช่นพวกเสือโคร่งเสือดาวอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
อืม ใช่เลยค่ะ อย่างเสือพวกนี้เนี่ย การล่าเหยื่อคนเดียวของเขา กลับมีประสิทธิภาพมากกว่าสิงโตที่ล่าเป็นฝูงซะอีกนะคะ
อ้าวจริงเหรอครับ น่าสนใจนะทำไมล่ะทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงเหมือนกับมองข้ามสัตว์สันโดษไปตั้งนาน
นั่นสิคะ ก็น่าคิดเหมือนกันอาจจะเอ่อเป็นเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์สังคมหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็เลยไปสนใจแต่พวกที่อยู่เป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ ก็เลยอาจจะไปสนใจพฤติกรรมรวมกลุ่มมากกว่า แล้วก็อาจจะมีอคติเล็กๆว่า การอยู่ลำพังมันดูแบบไม่ซับซ้อนเท่า หรือว่าเป็นลักษณะดั้งเดิมอะไรแบบนั้นนะคะ
อื ม แต่เดี๋ยวนี้มุมมองเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนไปแล้วค่ะ ตอนนี้นักวิจัยมองว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยเขาวิวัฒนาการมาเพื่ออยู่ลำพังเลย เพราะว่ามันมีข้อดีของมัน
มีข้อดีเยอะเลย
ใช่ค่ะ มีข้อดีเยอะแยะเลย อย่างแรกเลยก็คือ ลดการแข่งขัน ไม่ต้องแย่งอาหาร แย่งที่อยู่ แย่งคู่ผสมพันธุ์
ก็ลดความเครียดไปด้วย
ถูกต้องค่ะ ลดเครียดได้เยอะเลย แล้วก็เอ่อการหาอาหารบางประเภทเนี่ย การอยู่คนเดียวมัน work กว่า
อย่างเช่น
อย่างเช่น เหยื่อที่มันอยู่กระจัดกระจาย หรือว่าเหยื่อตัวใหญ่ ๆ ที่ต้องอาศัยการซุ่มโจมตีแบบเงียบๆคนเดียว อย่างตัวนิ่มที่กินแมลง หรือว่าเสือที่ล่าเหยื่อใหญ่ ๆ นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วนอกจากเรื่องการแข่งขันหาอาหารแล้วครับ มีข้อดีอื่นอีกไหม
มีค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ ลดความเสี่ยงเรื่องติดโรค หรือว่าพวกพยาธิต่างๆ
อ๋อ จริงด้วย อยู่รวมกันเยอะๆ ก็แพร่เชื้อง่ายกว่า
ใช่เลยค่ะ การรวมกลุ่มนี้เพิ่มโอกาสแพร่เชื้อเยอะเลย และสำหรับแม่สัตว์นะคะ การอยู่ลำพังก็ทำให้ทุ่มเทเลี้ยงโลกตัวเองได้เต็มที่ ไม่ต้องพะวงกับตัวอื่น
อืม แล้วก็มีเรื่องการพรางตัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างสล็อตนี่ชัดเลย การอยู่เดี่ยวๆทำให้พลางตัวกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าทึ่งอีกอย่างก็คือ สัตว์สันโดษพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดนะ หรือว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเลย
อืม ใช่ค่ะ
แค่รูปแบบมันอาจจะต่างออกไปใช่ไหมครับ อย่างที่ข้อมูลยกตัวอย่างหนูคารู
อ๋อ หนูคารูใช่ค่ะ ตัวนี้น่าสนใจ คือเขาอยู่ลำพังเป็นหลักนะคะ แต่ก็เป็นมิตรกับญาติ หรือบางทีก็ยอมแบ่งปันรังไม้ที่สร้างไว้อย่างใหญ่โตเลย เพื่อให้ความอบอุ่นกันได้
แสดงว่าก็ยังมีความซับซ้อนทางสังคมอยู่บ้าง แม้จะน้อยครั้ง
ใช่ค่ะ มีความซับซ้อนในระดับหนึ่งเลย แล้วเรื่องความเครียดนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือสัตว์สังคมส่วนใหญ่จะเครียดถ้าถูกแยกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่สัตว์ที่วิวัฒนาการมาเพื่ออยู่ลำพัง อย่างหนูตุ่นตาบอดเนี่ยกลับกันเลยค่ะ เขาจะเครียดมากๆ ถ้าถูกบังคับให้อยู่ใกล้ตัวอื่น โดยเฉพาะตัวที่สถานะต่ำกว่านี้บางทีเครียดจนตายได้เลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วแสดงว่าพฤติกรรมทางสังคมของสัตว์นี่ มันไม่ได้มีแค่สองขั้วชัดเจนคือสังคมจัดกับสันโดษสุดขั้ว
ถูกต้องค่ะ
คันมันเป็นเหมือนสเปกตรัมมีความหลากหลายมาก
ใช่เลยค่ะ เป็นแนวต่อเนื่องกันไป ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดอีกอันคือปลาหมึกกลูมี่ค่ะ
ๆ ปลาหมึก ปกติปลาหมึกนี่น่าจะสันโดษไม่ใช่เหรอครับ
ปกติใช่ค่ะ รักสันโดษมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มีที่หลบซ่อนเยอะๆฮอเนี่ย พวกเขากลับมารวมตัวกันได้นะคะ แบบหนาแน่นเลย จนเรียกว่าเป็นเมืองปลาหมึก
เมืองปลาหมึก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการแสดงพฤติกรรมซับซ้อนกันในนั้นด้วย ทั้งแย่งโพรง แย่งที่อยู่ หรือแม้แต่แบบขว้างเศษซากใส่กันก็มีค่ะ
มีขว้างของใส่กันด้วย
ค่ะ น่าสนใจมาก
มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่แสดงถึงความยืดหยุ่นแบบนี้
ๆ มีค่ะ อย่างเต่าตีนแดงอันนี้ก็น่าทึ่ง ปกติเขาหากินลำพังนะคะ
ครับ เต่าก็ดูสันโดษนะ
ใช่ค่ะ แต่กลับมีความสามารถในการเรียนรู้ทางสังคมได้ คือไปสังเกตพฤติกรรมการหาอาหารจากเต่าตัวอื่น แล้วก็เรียนรู้ตามได้
โห ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าสัตว์สันโดษเนี่ยก็มีศักยภาพทางปัญญา แล้วก็การปรับตัวทางสังคมที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย
สรุปแล้วนะครับ การที่เรามาคุยกันเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การใช้ชีวิตแบบสันโดษในอาณาจักรสัตว์ มันเป็นกลยุทธ์ที่เอ่อหลากหลายนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริง
อืม ใช่ค่ะ
ๆ มันไม่ใช่แค่การไม่มีสังคม แต่มันคือการปรับตัวที่ซับซ้อนน่าทึ่ง ตั้งแต่แบบสุดขั้วไปเลย จนถึงแบบที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่สะท้อนความหลากหลายของวิวัฒนาการ แล้วก็การปรับตัวในโลกของสัตว์ได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็ท้าทายมุมมองเดิมๆของเราเกี่ยวกับชีวิตสัตว์ได้ดีทีเดียว
ครับผม ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับสำหรับวันนี้เอาละครับ หากคุณชอบคลิปโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระ Podcast ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ